ลาบูบู้พวงกุญแจ ไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ
ไม่รู้
ไม่พูด อยากแกะอย่างเดียว เอาแกะ A ถึง M ก่อน
อืมเอาการ์ดออกไป
เอาการ์ดออกมา มา หลับตาด้วยสิ อุ๊ย เห็นแล้ว
เสร็จยัง
เดี๋ยวมัน โอเค เอาแกะได้ สีโอเคอยู่นะ
เอามันมีอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่เขาเป็นถุงแบบนี้ เขาไม่ได้เป็นห่อ มันเป็นถุงมา
เห็นหน้าแล้วเห็นหน้าแต่ว่าสีสีเหมือนเทาๆเปิดแล้วนะเออ
ดูสิ
เออ นิ่มมาก
อุ๊ย สวยไหม สีนี้
เฮ้ยตัวบีตัวบีด้วย
อุ๊ย จริงด้วย
ตัวบีด้วย
ไหนซูมดิเอามาดูใกล้ๆ
แล้วตัวบีด้วยนี่
นี่ตัวบีเหมือนชื่อเลย น่ารัก
เย้น่ารักมาก
นี่ไง ไหนดูจิ เอามาใกล้ๆจิ จับตัวสิ จะมองไม่เห็นเลย
นี่
เออ อ่ะ โอเค นี่ A ถึง M นะ A ถึง M A ถึง N ใช่ไหม
อือฮึ
อ่ะ
แล้วก็อันนี้ N ถึง Z
N ถึง Z สีนั้นสวยมากเลย เราไม่มีทีด้วย หลายตัวแล้วที่ไม่มี
อืมไม่ออก
ใช่ มันเป็นถุงมาอันเนี้ย มันไม่ได้เป็นห่อ
เอาการ์ดออกไป
หลับตาก่อนจิ สีมันตามถุงไหมเนี่ย
ไม่
เดี๋ยวดูก่อนนะ การ์ดไม่เห็น อ๋อ เจอแล้ว เอาเข้าไป เอา
สีฟ้าสีฟ้าตัวอะไรอ่ะ
เออ แม่ว่าสีมันตามถุงไหม สวยจังเลย สี
ตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรอ่ะ
ตัวโอเหรอโอปะโอใช่โอตัวโอ
ใช่ ตัวโอ สวยจังเลย
สวยมาก
สวยมากเลยสีนี้
เอาการ์ดมาหน่อย
ตอนแรกคิดว่าสีอ่อน เอาโชว์สองตัวแล้ว อ่ะ โอเค
นี่แล้วก็
ตัวหนึ่งสิ อุ้ย พวงกุญแจนะ เป็นพวงกุญแจตัวจิ๋ว การ์ดด้วย การ์ดด้วย การ์ดคู่กันอยู่ไหน
นี่มีการ์ดสองอัน
โอเค ครบแล้วสองกล่อง แกะหมดสวยมาก เป็นสีที่ชอบ โอเค บ๊ายบาย